เอ๊ะ ผมไม่ได้กดบันทึกหรอครับ ดูสิครับ เป็นไปได้ยังไงครับผม นะ โอ้โหพูดซะตั้งนานจุดสังเกต นี่พิมพ์ A นะครับ นี่ไม้เอกอยู่ตรงนี้นะครับ วิ่งมานี่เลยครับ ปลายสังกตินะครับ มีหลุมนะครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ ตรงนี้ก็มีหลุมนะครับนี่มือติดกันนะครับมือติดกัน นี่หัวนิ้วโป้นะครับนี่ข้อมือครับ เอามาดูเท้า นะครับ เท้านะครับสวยนะครับเท้า นะครับ นี่ก็เป็น ฝ่าเท้านะครับ นิ้วครับ ชัดเจนสวยงามนะครับ เข่าครับเข่าสวย ด้านนี้จะ หยักนะครับเห็นไหมครับ เข่าจะหยักนะครับไม่ลง ด้านนี้ ด้านขวาตรงนะครับด้านขวาจะตรงนะครับ นะครับ ตัวหนังสือไม่ต้องไปพูดถึงนะด้านนี้ครับเท้าด้านนี้ครับ มีนิ้วนะครับ มีร่องลึกนะครับผม ดู มองไม่ค่อยเห็น อะไรดูหน้าตักท่านน้อย นี่นะครับท่านจะเห็นเนื้อนะครับ มีแขนนะครับแขน มานี่ มือติดชิดกันนะครับ มือท่านจะมาชิดกันนะครับผมไม่มีห่างนะครับนี่พิมพ์ A นะครับ สังคตินะครับมีรูตรงนี้นะครับ มีหลุมเป็นสันนะครับสังคติ นะครับ เป็นสันนะครับถ้าเอาให้ชัดเลยดูสังคติ ปลายสังคติ เห็นไหมครับ มีรูนะครับปลายสังคตินี่นะครับ จุดสังเกตนะครับ ดู1 2 3 4นะครับ โอเค ต่อไปพิมพ์ B พิมพ์ B เรามาดูพิมพ์ B กันต่อนะครับผม พิมพ์ B มาพิมพ์ B พิมพ์ B พิมพ์ B มาแล้วพิมพ์ B ครับผม พิมพ์ B ครับพิมพ์ B ตัวหนังสือบอกไปแล้วนะครับไม่เอานะครับ เมื่อกี้พิมพ์ A ดูตรงหัวเข่านี่ก่อนเลย หยักเหมือนกันนะครับร่องนี่ครับมาครับเว้านี่เลยครับเว้าเป็นนี่เลยนี่เลยเป็น เฉียง45เลยองค์นี้จะเฉียงมากหน่อยนะครับ พิมพ์ B เฉียงมากหน่อย ส่วนด้านนี้ ด้านขวานี่ นะครับไม่ตรงนะครับไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรงเหมือนพิมพ์ A นะครับพิมพ์ B นะครับ อันนี้หัวเข่าท่านก็จะเว้ามานี่ครับ สอบเข้ามานะครับแล้วก็ออกมานะครับพิมพ์ A จะตรงนะครับ ตรงครับจะไม่มีเว้าอย่างนี้นะครับ ส่วนเว้าทางด้านนี้ ด้านซ้ายนี่มีคล้ายๆกันนะครับ แต่พิมพ์ B จะเว้ามากหน่อยนะครับ สังเกตนะครับจะเว้ามากหน่อยนะครับ ครับผม พิมพ์ A ไม่เว้ามากนะครับ พิมพ์ B เว้าทั้งสองด้านนะครับผม มือ จากนี้เมื่อกี้สังกติตรงนี้จะไม่มีหลุมนะครับ พิมพ์ A มีนะ พิมพ์ B ไม่มีนะครับหลุมตรงเนี้ย ที่ผมชี้เนี่ยแดงๆ ส่วนมือก็ชิดเหมือนกันนะครับมือชิดเหมือนกันนะครับ แขน สังกติตรงนี้จะ ดูไม่เป็นสันนะครับพิมพ์ B นะครับ จะไม่มีจุดนะครับจะไม่เป็นรูนะครับไม่มีสันด้วย จะลาบนะครับตั้งแต่แบบตรงเนี้ยมือเนี่ยขึ้นไปเนี่ย แต่พิมพ์ A ตรงนี้จะเป็นสันเลยนะครับ นี่พิมพ์ B นะครับ มาดูกันที่เท้าด้านนี้ ไม่ชัดนะครับด้านนี้ เท้าจะไม่ชัดเท่ากับพิมพ์ A นะครับ แล้วก็มีร่องเหมือนกันนะครับเท้าจะไม่ชัดกับพิมพ์ A นะครับ เรามาดูเท้าด้านนี้นิ้วเท้าเป็นยังไง มีครับมีนิ้วเท้านะครับ ซึ่งจะไม่เลี้ยวสวยเท่าพิมพ์ A นะครับพิมพ์ B แต่ก็มีนะครับนิ้วเท้า นะครับ พิมพ์ B ดูจุดสังเกตจำไว้นะครับ จุดสังเกตนะครับผม ต่อไปพิมพ์ C ครับพิมพ์ C พิมพ์ C มาพิมพ์ C มา พิมพ์ C พิมพ์ C ครับอ้าวดูมือ จากฐานไปนะครับ ไม่เอกอยู่ตรงไหนเอ่ย พิมพ์ C จะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับสังปลายสังคติก็ไม่มีรูนะครับ ความคมจะน้อยนะครับ ความคมจะน้อยนะครับผม เห็นไหมครับ นี่ครับ จะไม่เป็นสันเท่าไหร่นะครับ มาดูด้านนี้ เว้าไม่เอ่ย อ๋อลักษณะฐานคล้ายพิมพ์ A นะครับแต่จะเว้านิดเดียวนะครับพิมพ์ A เขาจะตรงไปเลยนะครับอันนี้เว้านิดเดียวส่วนพิมพ์ B นั่นจะเว้ามากกว่านี้นะครับ ด้านนี้ล่ะ อ้าวด้านนี้ก็โค้งเว้าเหมือนกันนะครับอ้าวดูดีๆนะครับโค้งเว้าเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่มากนะครับพิมพ์ B จะมากกว่านะครับทั้งสองด้านเลย พิมพ์ C ก็ คล้ายๆลักษณะพิมพ์ A แต่ว่าจะเว้าหน่อย เอา มาดูมือนะครับมือจะเป็นข้อมือนะครับพิมพ์ C สังกติปลายสังกติจะไม่มีหลุมนะครับผม นะครับ พิมพ์ C นะครับแต่สังกติตรงนี้จะเป็นเส้นนะครับ ตัวหนังสือเราได้ดูไปแล้วนะครับ มาดูนิ้วเท้า นิ้วเท้าเป็นไงบ้าง นิ้วเท้าก็มีนะครับ ยังดูเป็นนิ้วอยู่นะครับ เห็นไหมครับแต่ว่าอุ้งแต่ฝ่าเท้าจะไม่ค่อยสวยนะครับแต่นิ้วยังเป็นนิ้วอยู่นะครับผม ส่วนนิ้วทางด้านนี้ไม่ชัดเลยนะครับผมไม่เหมือนพิมพ์ A ครับพิมพ์ A ชัดกว่าเยอะ ดูไม่ออกเลยพิมพ์นี้นะครับ นะครับแต่นิ้วเท้ามีเหมือนกันทั้ง3องค์นะครับ มีเหมือนกันทั้ง3พิมพ์ครับ3พิมพ์ นะครับเราก็ได้ละ ชุดเดี๋ยวให้เปรียบเทียบ3องค์ หน้าตักนะครับหน้าตักหน้าตัก สังเกตกันให้ดีนะครับหน้าตัก เอาไปไหนแล้ว โทษทีครับเมื่อกี้เห็นแต่อะไรวับวับลายตาวะครับ ลดหน่อย หน้าตักนะครับเห็นไหมครับ เปรียบเทียบให้ดูนะครับหน้าตัก เห็นไหมครับพิมพ์ A ครับนี่ครับนะไม่มีเว้านะพิมพ์ A นะ ด้านนี้จะมีเว้าหน่อยนึงนะครับ เท้าจะเห็นเหมือนกันหมดนะครับนิ้วเท้ามีนะครับแต่พิมพ์ A จะสวยนะครับปลายสังกตินะครับ มีหลุมนะครับ พิมพ์ B ไม่มีนะครับพิมพ์ B ไม่มีนะครับ ส่วนด้านเว้านี่เว้าหมดทั้งสองด้านเลยนะครับพิมพ์ B จะเว้ามากกว่าเขาหมดนะครับ พิมพ์ C ก็เว้าไม่มากนะครับพิมพ์ B เว้ามากกว่านะครับ พิมพ์ B จะเว้ามากกว่าเขานะครับ สังคดูมือครับมือ พิมพ์ C จะไม่เหมือนนะครับ พิมพ์ A จะสวยที่สุดนะครับการประสานมือของหลวงพ่อนะครับผม พิมพ์ B ก็จะ ตรงนี้ก็จะมีนูนขึ้นนะครับ ข้อมือทางด้านนี้นะครับ ทางด้านขวานะครับ ส่วนพิมพ์ C เนี่ย ข้อมือเนี่ยนูนขึ้นมาทั้งสองข้างเลยนะครับ พิมพ์ B นูนข้างเดียวนะครับ ส่วนพิมพ์ C พิมพ์ A จะไม่นูนนะครับแต่ประสาน กันนะครับผม นิ้วเท้ามีเหมือนกันนะครับ นิ้วเท้า นะครับ แต่พิมพ์ A สวยกว่านะครับ นิ้วมีฝ่าเท้าที่สวยงาม พิมพ์ B ก็ยังฝ่าเท้ายังไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับ พิมพ์ C ก็เหมือนกันนะครับผม อ่ะ นี่ก็เป็นจุดสังเกตพอคร่าวๆนะครับ ค่อยๆจดจำกันไปนะครับผม เนาะ ก็คลิปนี้ขอให้ท่านแบบ ใช้การจดจำนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านนะครับ ไม่มากก็น้อยเนาะ ก็คลิปนี้ขอ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม